หลังจากที่หลวงพ่อสมเด็จเดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานคร ในเวลานั้นหลวงพ่อสมเด็จหรือพระมหาสมศักดิ์ท่านมีเป้าหมายที่จะศึกษาปริญญาธรรมเก้าประโยคให้จงได้ จึงได้ออกเดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานคร หลวงพ่อสมเด็จเดินทางเข้ากรุงเทพในช่วงแรกๆเป็นช่วงที่วัดยังไม่มีวัดใดเปิดการเรียนการสอน หลวงพ่อสมเด็จจึงเดินทางไปที่วัดราชวรินทร์ โดยพำนักพักพิงอยู่ที่วัดแห่งนี้ ในระหว่างนั้นหลวงพ่อสมเด็จท่านจึงได้ไปเรียนภาษาอังกฤษในช่วงเย็นค่ำที่วัดดาวคะนอง ท่านเรียนทุกวันวันละ สองถึงสาม ชั่วโมง โดยระยะเวลาสองเดือนกว่าๆ จากนั้นเมื่อหลักสูตรการเรียนปริญญาธรรมเก้าประโยคกำลังจะเริ่มขึ้นหลวงพ่อไปติดต่อเรียนที่วัดชนะสงครามราชวรมหาวิหาร ในช่วงที่ท่านเรียนหลวงพ่อท่านเป็นพระที่มีความมุ่งมั่นเป็นอย่างมาก ท่านขยันค้นคว้าอ่านหนังสือหาความรู้อยู่เสมอ และท่านก็สำเร็จการศึกษาปริญญาธรรมเก้าประโยคภายในปีเดียว โดยกลับไปสอบที่วัดหลวงประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหรือวัดพนัญเชิงวรวิหารนั่นเอง ลูกศิษย์คนสำคัญอีกคนหนึ่งสามเณรจากวัดพยัคฆารามจังหวัดสุพรรณบุรีมีนามว่าสามเณรไพฑูรย์แก้วเขียว อดีตประธานสามเณรวัดชนะสงครามหรือปัจจุบันคือด็อกเตอร์สุธีแก้วเขียวท่านเล่าให้ฟังว่า หลังสำเร็จการศึกษาปริญญาธรรมเก้าประโยคเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หลวงพ่อท่านมีความสนใจค้นคว้าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เป็นอย่างมาก ท่านจึงได้เดินทางไปศึกษาต่อที่ประเทศอินเดีย โดยมีจุดมุ่งหมายต้องการเรียนรู้ประวัติศาสตร์เอเชียโบราณ ท่านเคยปรารภไว้ว่า การเรียนต่อที่อินเดียถ้าไม่จำเป็นไม่อยากให้ไปเรียนหรอก หลายๆเรื่องการเรียนที่ต่างบ้านต่างเมืองก็ลำบาก ถ้าไม่อดทนจริงๆก็ยากที่จะเรียนจบ แต่ทว่าด้วยความภาคเพียรพยายามอุตสาหะอย่างไม่ย่อท้อของท่าน ย่อมนำไปสู่ความสำเร็จ หลวงพ่อสมเด็จท่านสำเร็จการศึกษาระดับปริญญามหาบัณฑิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า และในเวลาต่อมาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ หลวงพ่อสมเด็จสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาดุษฎีบัณฑิตในสาขาประวัติศาสตร์เอเชียโบราณจากมหาวิทยาลัยมคธ เมื่อจบวิชาการจากประเทศอินเดียในตอนนั้นเรียกได้ว่าหลวงพ่อสมเด็จเป็นพระด็อกเตอร์หนุ่มที่ชอบค้นคว้าทำวิจัยในเรื่องการศึกษาของคณะสงฆ์ และทำหน้าที่เป็นครูสอนหนังสือ ได้รับงานคณบดีคณะพุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และทำหน้าที่ครูสอนพระปริยัติธรรมแผนกบาลีประโยคแปด ประจำสำนักเรียนส่วนกลางวัดสามพระยา และสำนักเรียนวัดชนะสงคราม
แล้วก็หลังจากกลับมาจากประเทศอินเดียเนี่ยพอมาอยู่ที่วัดชนะสงครามได้ร่ำเรียนบาลี เนื่องจากว่าวัดนี้เป็นวัดสำนักเรียนบาลีที่ มีชื่อเสียง การที่หลวงพ่อได้ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ คัมภีร์ พระไตรปิฎก ซึ่งก็คือพจนานุกรมพระไตรปิฎก ต้นฉบับเป็นอักษรพม่าบาลีอักษรพม่า แล้วนำมาปริวัติ ปริวัติก็คือการเปลี่ยน จากอักษรพม่าบาลีอักษรพม่าเป็นบาลีอักษรไทย
อดีตสามเณรไพฑูรย์แก้วเขียวซึ่งท่านทำหน้าที่เป็นเลขานุการ ท่านได้เล่าถึงเหตุการณ์สำคัญตอนหนึ่งว่า มีพระรูปหนึ่งชื่อพระมหาเสรีจิตตโสภีจากวัดราชสิทธารามศิษย์ของสำนักวัดท่ามะโอ ได้สนทนาธรรมกับหลวงพ่อ หลวงพ่อท่านถามคำศัพท์บาลีอะไรไปก็สามารถตอบหลวงพ่อได้ทั้งหมด จึงมีความสงสัยว่า เพราะเหตุใดกันทำไมพระมหารูปนี้ถึงสามารถตอบคำถามเหล่านี้ได้ทั้งหมด พระมหาเสรีจิตตโสภีได้ตอบกลับหลวงพ่อไปว่า ที่วัดท่ามะโอ คัมภีร์พวกนี้เป็นเพียงพื้นฐานเท่านั้น ความจริงคัมภีร์เหล่านี้เป็นของพม่ามีมากกว่า ยี่สิบ เล่ม นั่นคือเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้หลวงพ่อสมเด็จเดินทางมุ่งหน้าสู่วัดท่ามะโอ จังหวัดลำปาง พันเอกเกรียงไกร เทพนิมิตร ผู้อำนวยการกองอนุศาสนาจารย์ กรมเสมียนตรา สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ลูกศิษย์ของหลวงพ่อสมเด็จอีกท่านหนึ่ง ได้เล่าให้ฟังว่า เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด หลวงพ่อท่านเดินทางไปศึกษาคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาต่อที่วัดท่ามะโอ ตำบลเวียงเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ซึ่งมีอดีตอุบาสกชาวพม่า ชื่อ อูจันโอง เป็นผู้สร้าง
ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เนี่ย ท่านเดินทางไปศึกษาต่อมูลกระจายและบาลีใหญ่ที่ สำนักเรียนท่ามะโอจังหวัดลำปาง ผมได้มีโอกาส ติดตามไปส่งท่านด้วย นะผมสมัยนั้นเป็นสามเณรแล้วก็อีกอีกรูปหนึ่งก็คือสามเณร พี่ลมศรีดาคำไปส่งท่านนะไม่ได้ไปเครื่องบินนะครับ นั่งรถไฟไปที่หัวลำโพง จำได้ว่าเช่าตู้นอนหลวงพ่อเนี่ยนอนข้างบนผมนอนข้างล่าง กับสามเณรพี่ลม ไปถึง วัดท่ามะโอเนี่ยในราวสิบโมงเช้า ได้เวลาฉันเช้าพอดีแต่ที่วัดท่ามะโอนี่ เป็นสำนักเรียนใหญ่แล้วก็เป็นที่เรียนบาลีใหญ่นะครับ ที่สำคัญก็คือไปฉันข้าวยาคูนะ ข้าวยาคูเนี่ยทางภาคกลางเราไม่ค่อยมีฉันนะครับที่สำนักเรียนท่ามะโอเนี่ยเขาเขาฉันก็เป็นประจำหลวงพ่อน่าจะไปเรียนอยู่ที่สำนัก ท่ามะโอเนี่ยประมาณพรรษาหนึ่งเห็นจะได้นะครับแล้วท่านก็กลับมา กลับมาแล้วก็แปลสำหรับตำราสิคราวนี้ ท่านไปปริวัติภาษาพม่าคัมภีร์ สัทธาวิเศษประธานุกรม พระไตรปิฎก จากภาษาพม่ามาเป็น บาลีไทยหรือภาษาไทยเนี่ยแปลเป็นเล่มๆนะครับผมเองก็ ช่วยท่านปริวัติด้วย แล้วท่านก็แปลปริวัติคัมภีร์ โบราณบ้างคัมภีร์ที่มีปรากฏในพระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาเยอะแยะไปหมดนะครับศิษยานุศิษย์ในคณะก็มีส่วนช่วยเหลือ สนับสนุน
รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เวช บรรณกรกุล อดีตสามเณรลูกศิษย์คนสำคัญของหลวงพ่อที่สอบปริญญาธรรมเก้าประโยคได้ขณะเป็นสามเณรรูปแรกของสถาบันบาลีศึกษาพุทธโฆษ ได้เล่าให้ฟังว่า เมื่อหลวงพ่อสมเด็จเดินทางกลับจากวัดท่ามะโอ หลังออกพรรษาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ท่านก็เริ่มทำงานปริวัติแปลคัมภีร์บาลีโบราณหลายคัมภีร์ ซึ่งเป็นงานที่ท่านรักและชอบเป็นชีวิตจิตใจ ในขณะเดียวกันท่านก็มีแนวคิดที่จะฟื้นฟูระบบการเรียนการสอนภาษาบาลีตามแนวคัมภีร์หลักภาษาบาลีชั้นสูง เพื่อเป็นการวางพื้นฐานความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านภาษาบาลี ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการศึกษาภาษาบาลีพระไตรปิฎกได้อย่างถูกต้อง หลวงพ่อสมเด็จเริ่มหาสถานที่เพื่อตั้งสถาบันการศึกษาตามดำริแนวคิดแบบวงปริยัติ คือ เรียน เขียน อ่าน สวดสาธยายคัมภีร์บาลีสัทธาวิเศษ บาลีมหาไวยากรณ์ก่อน แล้วก็ต่อด้วยศึกษาบาลีพระไตรปิฎก อรรถกถา ฎีกา ระหว่างพรรษาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า หลวงพ่อสมเด็จได้พบกับท่านเจ้าคุณพระศรีลาจารย์พิพัฒน์วัดพระเชตุพน ได้ปรารภว่า คุณยายพุทธหุ่นสวัสดิ์ชาวบ้านมหาสวัสดิ์ได้ถวายที่ดิน สิบหก ไร่ในเขตอำเภอพุทธมณฑล และได้สร้างเป็นวัดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ท่านเจ้าคุณพระศรีลาจารย์พิพัฒน์ทราบถึงเจตนารมณ์ของหลวงพ่อสมเด็จในการสร้างสถาบันการศึกษา จึงได้ชักชวนหลวงพ่อสมเด็จมาดู พระมหาเถระทั้งสองรูปจึงได้ร่วมกันพัฒนาที่ดิน สิ่งปลูกสร้าง เสนาสนะ กุฏิ อาคารเรียนขึ้น ภายในวัดมหาสวัสดิ์นาคพุทธาราม สำหรับเป็นที่ศึกษาเรียนรู้พระบาลีตามคัมภีร์โบราณที่ท่านได้ศึกษามา จึงได้เปิดสถานศึกษาบาลีนี้อย่างเป็นทางการ โดยมีชื่อว่า สถาบันบาลีศึกษาพุทธโคตเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ในสมัยนั้นการเดินทางไปสถาบันบาลีศึกษาพุทธโคตของหลวงพ่อสมเด็จ ท่านไม่มีรถส่วนตัวการเดินทางแต่ละครั้งท่านออกเดินทางจากวัดชนะสงครามถนนพระอาทิตย์ขึ้นรถเมล์หรือรถตุ๊กๆบ้างไปลงที่ท่าพระจันทร์ จากนั้นต้องข้ามเรือไปอีกฝั่งเพื่อไปขึ้นรถไฟที่สถานีบางกอกน้อย มาลงสถานีคลองมหาสวัสดิ์ จากนั้นหลวงพ่อท่านจึงเดินเท้าต่อไปยังวัดมหาสวัสดิ์นาคพุทธารามเพื่อไปสอนหนังสือ บางวันออกเดินทางไม่ทันรถไฟท่านก็จะไปนั่งรถบขส.ที่สถานีขนส่งสายใต้ตลิ่งชัน มาลงที่พุทธมณฑลสายเจ็ด แล้วก็จ้างมอเตอร์ไซค์ไปส่งที่วัดมหาสวัสดิ์ ท่านทำกิจวัตรประจำวันแบบนี้ทุกวันด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นมากๆและท่านก็รักในสิ่งที่ท่านทำ ท่านต้องการสร้างให้สถานที่แห่งนี้ให้เป็นที่ศูนย์รวมเรียนภาษาบาลีตามแบบที่บุรพาจารย์รักษาสืบทอดมา สองพัน ปี หลังจากหลวงพ่อสมเด็จได้ก่อตั้งสถาบันบาลีศึกษาพุทธโคต ในระยะแรกนั้นยังไม่มีหน่วยงานการศึกษาของรัฐหรือของคณะสงฆ์รับรอง หลวงพ่อได้จัดทำและพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอน ทำหน้าที่สอนด้วยตัวเอง โดยเฉพาะการนำคัมภีร์มูลกัญจาย ซึ่งเป็นคัมภีร์หลักภาษาที่มีบทสวดยาวมากถึง หกร้อยเจ็ดสิบสาม สูตรที่พระเกจิอาจารย์ในสมัยก่อนถือว่าเป็นคัมภีร์ขลังและคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ นิยมนำมาสวดสาธยายและใช้เป็นคาถาปลุกเสกพระ ซึ่งในยุคแรกที่ท่านสอนนั้นทั้งพระสงฆ์และสามเณรนักเรียน สามารถท่องสูตรมูลกัญจายได้เกือบทุกรูป ถือได้ว่าเป็นความอัศจรรย์ที่สามารถพลิกฟื้นองค์ความรู้ในอดีตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งหลวงพ่อได้ปรารภว่า อยากให้สถาบันแห่งนี้มีความมั่นคงยั่งยืน เป็นสถาบันหลักการศึกษาบาลีของพระสงฆ์คู่กับสถาบันศาสนา ท่านจึงเสนอโครงการต่อมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยให้รับเอาสถาบันบาลีศึกษาพุทธโฆษเข้าไปอยู่ในสังกัด เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และได้สนับสนุนงบประมาณในการพัฒนามาตามลำดับ ตลอดระยะเวลาราว สามสิบ ปีที่หลวงพ่อสมเด็จได้ทำงานด้านการศึกษาตั้งแต่เมื่อครั้งดำรงสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระศรีสุทธิพงศ์เป็นผู้ริเริ่มจัดตั้งสถาบันบาลีศึกษาพุทธโฆษ จนถึงเป็นสมเด็จพระราชาคณะ นอกจากความสำเร็จนี้แล้ว ท่านก็ไม่ทิ้งแผนกบาลีและแผนกธรรมเลย ท่านต้องการต่อยอดการศึกษาของคณะสงฆ์ให้ได้เรียนรู้บาลีพระไตรปิฎก เรียนบาลีคัมภีร์สัทธาวิเศษหรือคัมภีร์บาลีมหาไวยากรณ์ ตรงนี้เป็นอีกสิ่งสำคัญที่หลวงพ่อท่านได้เคยปรารภเอาไว้
จำได้วันนั้นพอสอบได้แล้วก็ รายงานตัวกับหลวงพ่อเจ้าอาวาสในสมัยนั้นก็คือ เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ในสมัยนั้นท่านก็เป็นพระราชาคณะชั้นธรรมที่พระธรรมปิฎก ผมก็รายงานตัวว่าชื่อสามเณรเวทบุญคุ้มจบปริญญาธรรมสามประโยคมาจากจังหวัดเชียงรายหลวงพ่อเจ้าวาดพระธรรมปิฎกก็ชี้เลยว่าให้นำสามเณรรูปนี้ไปอยู่กับท่านเจ้าคุณศรีสุทธิพงศ์คณะสิบเอ็ดวัดชนะสงครามจึงเป็นวันแรกที่ได้กราบท่านแล้วก็ อยู่ใต้ร่ม ใบบุญท่านตั้งแต่อายุสิบเจ็ด เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ผมเป็นสามเณรนักเรียนปริญญาธรรมหกประโยควัดชนะสงคราม อาจารย์สอนบาลีก็คือท่านเจ้าคุณพระราชปริยัติโมลี ท่านสอนได้ถึงเดือนสิงหา ท่านก็มรณภาพ อาจารย์เจ้าคุณพระศรีสุทธิพงศ์ ปีนั้นท่านก็ กลับมาจากจำพรรษาที่วัดท่ามะโอเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ท่านก็เลยได้ทำหน้าที่เป็นอาจารย์สอนประเรียนธรรมหกประโยคในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ก็ทราบว่า ท่านมาตั้งสถาบันบาลีศึกษาพุทธโฆษ ที่วัดมหาสวัสดิ์นาคพุทธารามพอผมจบมหาจุฬาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ท่านก็ เมตตาให้มาปฏิบัติหน้าที่ ปฏิบัติศาสนกิจก่อนรับปริญญาตามระเบียบของมหาวิทยาลัย สภาพการเป็นอยู่ของวัดมหาสวัสดิ์นาคพุทธารามก็ เป็นวัดบ้านนอกนะนะ การคมนาคมก็ลำบากเป็นถนนลูกรัง นะการอยู่การฉันของพระเณรในสมัยนั้นก็ เจ็ดสิบแปดสิบ รูปสภาพห้องเรียนก็ต้องเรียนใต้ร่มไม้ชายคาศาลาก็เป็นศาลาพื้นเป็นที่ฉันของพระภิกษุสามเณรเป็นที่เรียนหนังสือหมายความว่าเป็นทั้งที่นอน เป็นทั้งที่ฉันเป็นทั้งที่เรียนในที่เดียวกัน หลักสูตรการเรียนการสอนในสถาบันบาลีศึกษาพุทธโฆษที่ท่านสร้างขึ้นนั้นเนี่ย เป็นหลักสูตรแนวการเรียนคัมภีร์บาลีมูลกระจาย ที่ท่านไปรับรู้แนวคิดเรื่องคัมภีร์ต่างๆเหล่านี้จากวัดท่ามะโอจังหวัดลำปาง เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด แล้วท่านก็นำแนวคิดนโยบายในการนำคัมภีร์โบราณ ซึ่งคัมภีร์เหล่านี้คัมภีร์กัจจยนะไวยากรณ์ปทรูปสิทธิวุโตไทยสุโพธาลังการเนี่ย เป็นคัมภีร์ที่พระเถระบุรพาจารย์ไทยเนี่ยตั้งแต่สมัยสุโขทัยอยุธยา สมัยล้านนาตอนต้น นะรัตนโกสินทร์ตอนต้นก็ได้เรียนคัมภีร์มูลกัจจายคัมภีร์ปทรูปสิทธิ เพราะฉะนั้นท่านก็นำแนวคิดเรื่องการเรียนการสอนตามคัมภีร์โบราณมาเปิดที่นี่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ หลักสูตรนี้ก็มีอยู่สามส่วนที่ร่างกันในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ก็คือนำ หนังสือตำราบาลีสนามหลวง ชั้นประโยคหนึ่งสองก็คือธรรมบทภาคหนึ่งภาคสองภาคสามภาคสี่ธรรมบท มาจัดเป็นกลุ่มวิชาบาลีสนามหลวง แล้วก็กลุ่มวิชา บาลีคัมภีร์สัทธาวิเศษก็คือคัมภีร์กัจจายนะปทรูปสิทธิ แล้วก็มีกลุ่มวิชาพื้นฐานการศึกษาทั่วไปก็คือ กลุ่มคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษาไทยภาษาอังกฤษ เอาสามกลุ่มเนี่ยมาจัดเป็นหลักสูตรเรียน ในชั้นประถมบาลีศึกษาและมัธยมบาลีศึกษาแล้วก็จัดการเรียนการสอนทำได้อยู่สองปีปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อย สามสิบห้า มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยชื่อในสมัยนั้นก็รับ สถาบันบาลีศึกษาพุทธโฆษของเจ้าประคุณสมเด็จนี้เข้าเป็นหน่วยงานหนึ่ง ในสังกัดมหาวิทยาลัยโดยสังกัดสำนักงานอธิการบดีในสมัยนั้น ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เนี่ยท่านดำริว่าเรามีสถานภาพเป็น หน่วยงานหนึ่งในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยแล้วเนี่ย น่าจะจัดหลักสูตรการเรียนการสอนในระดับชั้นสูงขึ้นไป หมายความว่าสถาบันบาลีศึกษาพุทธโฆษในสมัยนั้นจัดการเรียนการสอนในระดับปฐมบาลีศึกษา มัธยมบาลีศึกษาหลวงพ่อสมเด็จท่านก็ พิจารณาถึงการเรียนการสอนในระดับชั้นสูงก็คือระดับอุดมศึกษา เพราะฉะนั้นก็จึงเป็นการจัดการเรียนการสอนที่สมบูรณ์แบบตามดำริของเจ้าประคุณสมเด็จตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แล้วก็หลักสูตรบาลีพุทธศาสตร์นี้ก็พัฒนาการจนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็เปิดในระดับถึงชั้นปริญญาเอกแล้ว หมายความว่าเอาผู้ที่จบปริญญาธรรมเก้าประโยคมาเรียนในระดับปริญญาเอกสาขาบาลีพุทธศาสตร์ สิ่งที่ยากที่สุดในการจัดตั้งสถาบันบาลีศึกษาพุทธโฆษแห่งนี้ก็คืออุตสาหะวิริยะในการศึกษาเล่าเรียนของพระเณรที่นี่ ทุกๆปีเจ้าประคุณสมเด็จเนี่ยท่านจะให้รางวัล ให้รางวัลแก่พระภิกษุสามเณรที่ท่องสูตรได้ หมายความว่ารูปใดที่ท่องจำกัจจยนะสูตรได้ ท่องจำวุตโตไทยได้ท่านก็จะให้รางวัลท่านหาทุนมาให้ เพื่ออะไรเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับพระภิกษุสามเณรที่เรียนที่นี่ เพราะว่าการเรียนแบบของท่านการเรียนบาลีแบบโบราณของท่านนี่เรียนไม่เหมือนที่อื่น ที่อื่นเนี่ยเรียนหลักสูตรบาลีภาษาไทย แต่ที่นี่เรียนหลักสูตรบาลีแบบบาลีต้องท่องสูตรบาลี เพราะฉะนั้น กำลังใจที่ผมคิดว่าท่านได้สองส่วนก็คือหนึ่ง ได้จากพระเถระผู้ใหญ่ที่สนับสนุนท่าน ก็คือเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์วัดสามพระยา เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์วัดชนะสงคราม และกำลังใจส่วนหนึ่งก็คือกำลังใจในการ ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนของพระภิกษุสามเณรด้วยที่อุตสาหะวิริยะให้ท่าน จัดตั้ง สถาบันบาลีศึกษาพุทธคตจนสำเร็จได้
ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ หลังจากสร้างสถาบันบาลีศึกษาพุทธโฆษได้มั่นคงแล้ว หลวงพ่อสมเด็จพระมหาธีราจารย์ เจ้าอาวาสวัดชนะสงคราม มีความประสงค์ที่จะให้พระที่มีความรู้ความสามารถออกไปพัฒนาวัดต่างๆ โดยเฉพาะวัดที่อยู่ในกรุงเทพที่ยังไม่มีเจ้าอาวาส หรือวัดที่ด้อยพัฒนาในต่างจังหวัด จึงเป็นเหตุที่เลือกที่จะเข้าไปที่วัดพิชยญาติการามวรวิหารในเวลาต่อมา นับตั้งแต่นั้นมาหลวงพ่อสมเด็จได้เป็นเจ้าอาวาสที่วัดพิชยญาติการาม ท่านได้เริ่มบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุต่างๆภายในวัด สืบต่อจากอดีตเจ้าอาวาส ด้วยการประสานงานกับทุกฝ่าย ทำให้การบูรณะวัดและการก่อสร้างถาวรวัตถุให้เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ในระยะแรกๆนั้นมีพระมหาวีระเวชสุวีโร หรือปัจจุบันคือพระราชปัญญารังสี เจ้าคณะเขตบางกอกใหญ่ เจ้าอาวาสวัดชิโนรสาราม เป็นผู้ดูแลการบูรณะและการก่อสร้าง ในปัจจุบันนี้วัดวาอารามแห่งนี้มีความงดงามดังเดิมทุกประการ ด้วยเหตุนี้ในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ หลวงพ่อสมเด็จได้จัดงานเฉลิมฉลองวัดพิชยญาติการาม อันเนื่องจากวัดแห่งนี้ได้บูรณะมาครบ สิบเก้า ปี และเห็นว่าเลข สิบเก้า เป็นเลขมงคล เป็นตัวเลขที่ดี จึงได้จัดงานเฉลิมฉลองวัด จากการที่หลวงพ่อเข้ามาอยู่ในวัดพิชยญาติการามวรวิหารแห่งนี้